สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Betflix เว็บตรงนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม PG และมาเล่นเกมนะครับ ชื่อเกมว่าน้ำแข็งกับไฟนะครับผม <laughs> ขอโทษนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งนะ <laughs> เออมานะครับ วันนี้มาเล่นด้วยทุน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มาตอนดึกๆกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอย่าเพิ่งนอนกันนะมารับชมผมก่อนก่อนก่อนนะครับเพื่อนๆเออวันนี้ก็มาเล่นเกมน้ำแข็งกับไฟอีกรอบนึงนะครับ รอบที่แล้วก็แตกหนักนะครับ รอบนี้ไม่รู้จะแตกดีหรือเปล่านะ <laughs> เออนะครับมาลุ้นกันนะยังมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมเครดิตฟรีรับทุนรอบดึกนะครับ ผมก็จะมีโค้ดอยู่ในคลิปนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ พอเห็นโค้ดแล้วก็แคปโค้ดนะครับ ส่งมาให้แอดมินได้เลยนะครับ ผมจะได้รับทุนฟรีไปนะครับ แต่ต้องส่งมาตอนหลังคลิปจบเท่านั้นนะครับ แต่ละโค้ดจะมีจำนวนจำกัดเด้อต้องมาให้เร็วมาให้ไวถ้ามาได้ได้รับทุนฟรีไปเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยละกันนะครับ จะได้พลาดคลิปดีๆแล้วก็กิจกรรมของผมในแต่ละวันนะครับเนาะโอเค มาเรามาเริ่มเกมโฟกัสในเกมกันเลยดีกว่าตอนแรก bet ไปที่สิบสองบาทนะครับยาวๆไปนะ ยาวไปเลยนะครับผม <laughs> ผมนี่ auto อย่างเดียวนะครับ ผมไม่มีอะไรมากนะครับ auto ไปเรื่อยๆนะอืม แต่ก็ได้ไม่แต่ก็ได้นะครับ ผมมาเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หมดก็เติมใหม่ได้ก็เติมต่อนะครับ เออได้ก็เล่นต่อหมดก็เติมใหม่นะโอเคนะครับผม <laughs> อ้าวเงินรางวัลก้อนโตมาครับเยโดนะครับ เปิดซิงตอนแรกนะครับ มาสามร้อยนะครับ ผมสวยงามนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตคู่เรานะ <laughs> เออ มา ไปต่อเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อน อืมสวัสดีที่แชทด้านข้างด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหเดี๋ยวข้างหน้านะเดี๋ยวผมให้รางวัลคนที่มาเร็วนะครับผมใครมาเร็วที่สุดมาคอมเมนต์แรกมากดไลค์แรกนะครับ เดี๋ยวผมให้รางวัลนะ เออ โอเคไหมนะ สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะที่แชทด้านข้างนะครับ ผมทักทายกันได้ทักทายกันได้เออวันนี้มาอยู่ในเกมน้ำแข็งกับไฟนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับ เพราะว่าเกมนี้เขาแตกดีมากๆเลยนะครับเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วผมติดใจนะเออเป็นเกมที่แตกดีเกมหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอรีวิวเว็บสักครู่นะครับเว็บ Betflix เว็บตรงแห่งนี้นะครับสามารถเล่นได้หลายเกมนะครับเล่นทุกเกมเลยเล่นได้ทุกค่ายนะครับเล่นได้ไต่ free spin ซื้อ free spin นะครับไต่ bet ไต่บงไม่มีปิดบานนะครับบัคคาลกบัคคาละอะไรเล่นได้หมดนะครับผมเออสลงสล็อตอะไรเล่นได้ทุกค่ายเลยนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเป็นโปรทุนน้อยนะครับฝากยี่สิบรับร้อยฝากสามสิบเก้ารับร้อยฝากห้าสิบรับร้อยยี่สิบฝากสี่สิบเก้ารับร้อยนะครับแล้วมีโปรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้แจกให้ทุกวันเลยนะครับไม่จำกัดนะ เอาจริงๆนะครับเว็บนี้เขาแจกแหลกเลยครับผมแล้วก็มีโปรคืนยอดเสียเลยครับตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกรอบบินเลยแล้วกัน ฟังไม่ผิดนะครับโปรคืนยอดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบบินนะครับผมเออยังไงก็ฝากเว็บเอ่ Betflix ค่ายตรงแห่งนี้นะครับในอ้อมอกอ้อมใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะนะครับผมนะ มาถึงตอนแรกครับไม่มีอะไรกดไลค์ก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคไหม มาวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการเล่นเกมน้ำแข็งกับไฟใกล้กันทีไรก็เรื่องใหญ่นะครับผมมาเรียนรู้เทคนิคนี้กันดีกว่านะครับว่าเกมไหนมันแตกดีเกมไหนมันแตกง่ายนะผมเนี่ยจะพยายามไม่เล่นเกมที่มันแบบว่าไม่ค่อยจะแตกนะเอาจริงๆเกมนี้ก็เกมเกมนี้นะครับได้เพื่อนๆเขาแนะนำมานะครับว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยแตกดีจริงๆนะเออมันมีเกมที่แตกดีจริงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกครั้งนึงนะครับว่ามีเกมไหนแตกดีเนาะโอเคไหม มาเรามาเล่นกันไปเรื่อยดีกว่านะวันนี้นะครับผมไลฟ์ไปยาวๆนะ ก็ตอนนี้ auto ไปครับอุ้ยลุ้น free spin มานะครับ ยังไงครับโอ้โหยัดโดไม่มาเลยนะครับผม เออ ตังลดลงไปแล้วครับตอนนี้ขาดทุนแล้วครับขาดทุนไปสี่ร้อยแล้วจ้าไป หมุนแบบเทอร์โบไปนะฮะ โอ้โหเข้า free spin แล้วครับผมเอาเรื่องนะครับผมมา กดเทอร์โบนะครับผมกดเทอร์โบนะครับเข้า free spin ง่ายมากนะครับผมเออเกมนี้มันต้องกดเทอร์โบไปเฮ้ยโอเคไหม นะครับกดเทอร์โบมาปุ๊บเข้า free spin ปั๊บนะครับเอาเรื่องนะครับผม <laughs> อ่ะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับการหมุนเหลืออีกหกครั้งนะครับหมุนไปหมุนมานะครับโอ้ย เย็ดโด แตกมาร้อยยี่สิบบาทเองเฮ้ย ไม่คุ้มเลยว่ะ อ่ะลุ้นแตกครับเหลือสามครั้งสุดท้ายมา เหลือสองครั้งโอ้โหตายแล้วนะ ไม่แตกเลยครับผมเย็ดโด สวยแล้วครับผมนะ ไม่มีแตกเลยครับกว่าจะเข้า scatter ได้แต่ละทีนะครับผมยากเย็นแสนเข็ญนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับไม่พบ ไม่พบอะไรเลยครับพบแต่กาแล็กซี่ว่างเปล่าแล้วครับผม โอ้อะไรครับเนี่ย ไปฮะ ไหลต่อไปครับผมนะหมดก็เติมใหม่นะครับได้ก็เล่นต่อ จะไปแบบทุลักทุเลนะครับผมนะ <laughs> ชีวิตนี้ไม่เดินด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับผมนะ ไปแบบจะได้ขวากหนามนะครับผมเออ เอ้ามานะครับเงินรางวัลก้อนโตนะครับไม่แตกในเอ่อ free spin นะครับก็มาแตกในนี้แหละอะ โอเคปะ ตอนนี้กำลังจะตีตื้นขึ้นมานะครับกำลังจะตีตื้นขึ้นมาได้ถึงพันห้านะครับจะมาไหมเนาะ จะทำยังไง ทำได้หรือเปล่าจะทำยังไงทำได้หรือเปล่าอ่ะไปอีกสิบทีครับพี่น้อง มา โอ้สวัสดีด้วยกันนะครับทักทายกันนะครับที่แชทด้านข้างนะครับสวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับมาอยู่กับ Betflix เว็บตรงแห่งนี้นะครับรบกวนกดไลค์ก่อนเลยนะครับผมนะทักทายกันได้นะเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ช่วยลุ้นช่วยเรียงอะไรกันด้วยนะ เออนะครับเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับแต่เยอะแจกเยอะนะ โอเคมา ตามนั้นเนาะครับเนาะ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ระหว่างพันห้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมเออ ไม่รู้ว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอแค่ว่าบันเทิงไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมกติกาก็จะมีแบบโค้ดอยู่ในคลิปนะครับ ให้ท่านนี้ดูดีๆ สังเกตดีๆนะครับ พอเห็นโค้ดแล้วก็แคปโค้ดส่งให้แอดมินเลยได้ครับ ผมจะได้รับทุนฟรีนะครับ แต่ต้องส่งหลังคลิปจบเท่านั้นนะครับ ส่งตอนที่กำลังเล่นไม่ได้นะครับฟาวโอเคไหมนะครับ ยังไงก็รับชมกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ผมมาไม่นานครับว่าผมง่วงนอนนะครับ ผมง่วงนอนจริงๆ ผมอยู่แป๊บเดียวนะเออพอได้กำไรสองสามพันก็นะเลิกเล่นแล้วกันนะครับ <laughs> จะได้นอนหลับตาสว่างเออจะได้นอนหลับตาหลับปิดนะครับผม เออไม่รู้ว่าจะนอนหลับหรือเปล่านะจะนอนหลับหรือว่าจะหัวร้อนนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีการเสียเงินแบบปิบๆขึ้นมาแล้ว <laughs> โดนดูดนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ โดนดูดนะครับผมสล็อต PG นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห ลดเลยครับ ลดเลยครับ เงินนี่ลดลงไปยังสายน้ำเลยครับผมนะ เออนะ มันไม่ไปไหนมาไหนนะครับผมนะ เบ็ดเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับ เอายังไงดีนะทีนี้ ไปครับ เล่นเอาจนมันหมดนี่แหละมา มันจะหมดไม่หมดก็ให้มันรู้ไปนะเพื่อน ขอกำลังใจด้วยละกันนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากได้ทุนฟรีนะครับ ก็รบกวนนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะ เออ ผมมาไม่นาน ผมบอกเลยผมมาไม่นานนะครับ ดูกันเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวผมจะแจกนะ ผมมาไม่นานจริงๆ อย่างมากๆอ่ะยี่สิบนาทีอะ อย่างไวก็นะครับ เอ่อสิบห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยนะ ผมอยู่ได้ไม่นานหรอก ผมง่วงนอนนะครับผม ใครมาตอนนี้โชคดี ผมบอกเลย ใครมาดูตอนนี้โชคดีนะฮะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน กดติดตามกดกระดิ่งเนาะ เวลาผมมาลงคลิปปุ๊บมาปั๊บเลยฮะ แต่จะมาช่วงประมาณดึกๆเท่านั้นนะ ช่วงหัวค่ำในงานยุ่งนะครับผมเออ ทั้งกินข้องกินข้าวอาบน้ำอาบน้ำนะครับ ไปธุระอย่างเงี้ย งานยุ่งนะครับ รบกวนนะครับ ผมจะมาตอนดึกๆนะฮะ รบกวนกดติดตามให้ด้วยแล้วกัน เออ ย้ำอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ย เหลือสองร้อยบาทสุดท้ายนะครับเยโด โอ้โห ปรับเบ็ดเป็นสี่สิบบาทเนี่ยไม่น่ารอดนะครับผม อ้าว เข้ามา free spin แล้วครับ เออ โอ้อยู่ๆ free spin เข้านะครับผมยังไงครับเนี่ยนะครับเหลือหกสิบเก้าบาทสุดท้ายนะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยไม่สุก โอ้ my god <laughs> จังหวะนี้ถ้าไม่แตกก็ไม่รู้จะไปไหนนะผมบอกเลย อู้มาแล้วไงครับคูณห้า เออ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ มาเลยครับ นี่ไง สองพันแปดครับผม โอ้โห เอามาอีกแล้วครับผมนะ อู้อันหนึ่งคูณสิบอันหนึ่งคูณห้านะครับเออ เวรกรรมเลยครับมาแบบไหนเนี่ยครับผมโอ้โหอยู่ดีๆก็มาแบบโป๊ะอ่ะได้พันสองมาอีกแล้ว โอ้โหเยดโดนะครับมาแบบไม่ได้นัดหมายเลยครับพี่หมายก็ไม่ได้มานะเออเพราะไม่ได้นัดเพื่อนนะครับผม <laughs> เอาเรื่องนะครับวันนี้นะมาล่อให้ผมแบบเสียใจนะครับตอนแรกเหลือหกสิบบาทสุดท้ายนะตอนนี้ครับขึ้นมาสี่พันแล้วเพื่อนๆนะครับผมเอาเรื่องนะครับมา ไปต่อครับอีกสองครั้งสุดท้าย อีกสองครั้งสุดท้ายเอ้ยมาแล้วครับอำลานะครับผมนะเออได้คูณสิบคูณห้าอำลานะครับโอ้โหโอ้พันสองอีกแล้วครับก็มาดิครับเยโดนะ จบตานี้ครับไม่รู้จะยังไง จะให้เลิกเล่นหรือจะให้ไปต่อดีทุกคน เออ อ่ะโอเคครับโอ้โหจังหวะนี้ครับฟ้ามีตาสวรรค์มีจริงครับผมประทานพรมาให้ห้าพันสองร้อยสามสิบบาทโอ้โหจะเป็นลมนะจ๊ะเออ ไปครับยาวๆไป ยาวๆไปยังไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามทุกคนก่อนนะครับต้องถามคนดูก่อนว่าจะเอายังไงจะให้เลิกเล่นไหม หรือว่าอยากลุ้นไปต่อเอาแตกหมื่นดิมไหมนะต่อไปนี่ผมจะจัดเบ็ดร้อยนะถ้าไม่เกรงใจนะครับ เอาไหมลองไหมเผื่อมันแตกหมื่นนะ ยังไงก็มาเพื่อความบันเทิงนะครับสักครั้งในชีวิตเราก็คงต้องแบบ ไปให้สุดนะครับถ้าไปไม่สุดมันก็คาอยู่อย่างนั้นครับมันเอาออกไม่ได้นะครับผมมันหักคาเลยนะ <laughs> เออยังไงก็ขอกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับกดสีมาหน่อยแล้วกันมาเพื่อนมากดสีมาจะไปแล้วครับเบ็ดร้อยแล้วครับผมมา เออขอกดสีด้วยนะครับผมกดสีมา ไปครับลุย จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ด้วยกันนะครับผมนะ แต่ว่าผมไม่ยอมให้ผมหมดตูดแน่นอนครับเออ อย่างน้อยๆครับขอกำไรสักห้าร้อยก็แล้วกันนะครับถ้ามันจะหมดนะ ไปครับเหลือสามพันแล้วฮะตอนนี้ ยาวๆไปครับกับทุนหนึ่งร้อยบาทกดเทอร์โบไปด้วยเลยเพราะว่าถ้าไม่กดเทอร์โบเนี่ยมันไม่มันไม่แตกนะครับผม <laughs> ใช่ไหมหรือว่ายังไงครับโอ้โหตังค์ลดเหลือสองพันแล้วครับลดมาสองพันแล้วเพื่อน โอ้เวรกรรมแล้วครับตอนนี้แบบใจแป้วแล้วครับเอายังไงต่อดีละทีเนี้ย เอายังไงต่อดีฮะมาไปต่อสักสักกี่ทีเอาเอาสองร้อยดีมามาเอาสองร้อยหนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยเหมือนเดิมมา เอาหนึ่งร้อยไปก่อนนะครับมามาลองดู ตอนนี้ขอ bet หนึ่งร้อยไปก่อนนะครับเออมาดูกันว่ามันจะแตกหนักหรือเปล่านะ หนึ่งร้อยแบบไม่เทอร์โบนะครับอุ้ยบวกมาแปดร้อยแล้ว เออแสดงว่ามันเริ่มมาแล้ว มันน่าจะเริ่มมาแล้วเย็ดโด แตกดีครับโอ้โหเวรกรรมแล้วตังค์ลดอย่างกับสายน้ำนะครับผมไม่น่าเล่นเลย <laughs> ไม่น่าโลภเลยนะ อ่ะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็บันเทิงบันเทิงกันนะครับผมโอเค เออบวกเก้าอุ้ยบวกพันแปดไปเลยฮะโอ้โหมาเมื่อกี้ครับติดคูณสองเลยครับผม ได้มาพันแปดร้อยนะ ไปต่ออีกครับผม อืม ยังมิดจัดอยู่นะ เออ คูณสองอยู่หกร้อยนะครับ ตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ สี่พันกว่าแล้ว นะ คือเราได้มาห้าพันใช่ไหมตอนนั้นนะครับ ยังขาดทุนอยู่ <laughs> ตอนนี้มันกำลังหา ผมว่ามันถ้าเบ็ดไป นี่แบบนี้มันกำลังหาช่องทางที่มันแบบตุ้มตามอยู่นะ เออ นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมานะ มันมันยังไม่ลดเท่าไหร่ มันก็ยังมีแซมแซมแตกมาอยู่นะ อ้าวเวรกรรมไม่น่าไปทวงมาเลยครับ <laughs> ลดมาอย่างหนักหน่วงเลยครับผมไม่แตกเลยเฮ้ยเยดโด เออ สวยครับ โอ้โห คูณสองนะครับผมมาแปดร้อยนะ ไปอีกดอกเนี่ยครับผม ไปอีกสี่ร้อยนะจ๊ะ มาแล้วครับ มันเริ่มมาแล้วครับผม ไม่ต้องให้พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะฮะ ปล่อยให้มันจัดการกันเอง <laughs> อ่ะ มาไปต่อครับ ตอนนี้อีกกี่ครั้งนี้ เอา เอาเลขไหนดีเอ่ย เอา เอาสามครั้งมา เอาสามสิบครั้งมา ลุย กดเทอร์โบด้วยแล้วกันนะครับ มา ลุยนะ bet ร้อยไปก็พอแล้วครับ เออ ขนาด bet สี่สิบยังแตกห้าพันนะครับ bet ร้อยยังไม่แตกเป็นหมื่นเหรอ <laughs> นะ โอ้โห ดันไม่ได้เลยเพื่อนๆ อือ very bad เลยครับผม ยากมากมายนะจังหวะนี้นะครับ เกมน้ำแข็งกับไฟก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปครับจวดๆเลยครับ โอ้โหจวดๆเลยครับ เงินผมเนี่ยไหลลงจวดๆเลยครับ เหลือสองพันสุดท้ายแล้วครับ ผมลองสองพันหกนะ เอายังไงกับชีวิตดีครับ ไปลองลองสองร้อยดูมา ลองสองร้อยดูมา เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วหนึ่งร้อยมันไม่แตกครับ ลองสองร้อยดูมา ลุย นะครับอย่างวันนี้ต้องวัดกันแล้วครับ พับกระดานบุกแล้วครับผม พับกระดานบุกแล้วครับ มาครับ คนไหนมีความโลภมาอยู่กับผมได้นะครับผม มันตื่นเต้นมันลุ้นไปด้วยกันดีกว่านะครับ เงินผมนะครับ ไม่ใช่เงินคุณพี่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผม เออหมดไม่เป็นไร เติมใหม่นะครับ มาเล่นโปรแกรมบันเทิงท่าน อุ้ย สี่พันแปดคูณสองนะครับผม โอ้โห มาแล้วจังหวะนี้ครับ สี่พันแปดคูณสองเป็น เก้าพันเจ็ดร้อยใช่ไหม โอ้ รางวัลเมกาครับผม โอ้โห แบบโคตรฟุก เก้าพันหกร้อย นะครับ เออ บวกผิดนะครับ <laughs> เย็ดโด ครับผมมาแล้วไงครับ แตกหมื่นแล้วครับ หยุดเลยครับ เลิกเล่นเลยครับ แตกหมื่นแล้วครับ น้ำตาจะไหลครับผม โอ้โห มาจริงเว้ย มันมาจริงเว้ย มันฟลุกจริงเว้ย อ่ะ โอเคครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้ขอไปถอนตังก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย